ฮัลโหล
ฮัลโหลลุงคะ หนูอยากจะคุยเรื่องสำคัญหน่อย
อ่าบอกมาอาบา
เออลุงคะหมอที่ฝากของขวัญลงมาจากมุมไบเนี่ยของนั้นห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ
จำได้ เออมีอะไรหรือเปล่าอาบา
หนังสือพิมพ์นั้นมาจากมุมไบใช่ไหมคะ
เออ จำไม่ได้นะ ลุงไม่ได้ใส่ใจอ่ะ
หนูอยากรู้ค่ะลุง ลุงเออช่วยหาหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นมาอีกได้ไหมคะ
ทำไมล่ะ มีอะไรหรือเปล่า
มันเป็นความหวังของหนูนะช่วยหนูด้วยนะคะ ช่วยหนูด้วย
เออ เออลุงไม่ได้เก็บหนังสือพิมพ์เก่าด้วยเออ เออลองไปดูมาสิว่าหนังสือพิมพ์นั้นมันชื่ออะไร ลุงจะได้โทรไปสั่งอันใหม่มาดูนะพรุ่งนี้จะส่งไปที่บ้านหนูเอง
หนูจำชื่อไม่ได้ค่ะ งั้นเอาแบบนี้นะคะ วันที่ลุงไปมุมไบนะลุงขอหนังสือพิมพ์ทุกฉบับที่พิมพ์ในวันที่ลุงไปมุมไบ ช่วยได้ไหมคะ
ได้สิอาบาได้ได้
ขอบคุณมากค่ะ ฉันจะต้องรู้เรื่องจากคาริชมาให้ได้ อันนี้จะไปแล้วเหรอ ฉันจะหยุดเธอยังไงดีนะ คนที่เธอรัก และเชื่อใจมาก ไม่แคร์เธอเลยสักนิด
ฉันเข้าใจเขาแล้วล่ะ เขาเห็นแก่ตัวมากเลย ฉันสนับสนุนเขามาโดยตลอด แต่เขาไม่เคยเห็นค่าฉันเลย เขาเปลี่ยนไปตั้งแต่เขารู้จักอัลบา
เออ คาริชมา เอาบาเจอกับสิทธาตอนไหนล่ะ แล้วที่ไหน
ฉันก็ไม่รู้ เขาก็ไม่เคยเล่าให้ฉันฟังเลย เขาบอกว่าอัลบาน่ะ ไปตามหาคารานที่มุมไบ แต่เธอเข้าใจผิด คิดว่าสิทธาน่ะคือคาราน
งั้นเหรอ ตอนไหนล่ะก่อนที่เธอจะมาที่นี่ใช่ไหม
ก็
แล้วสิทธาอยู่ที่นี่ในฐานะคารานตั้งแต่ตอนไหน
เออฉัน ฉันไม่รู้
นี่คาริชมา ใครจะรู้อีกถ้าไม่ใช่เธอนะ
ฉันรู้ เพราะว่าฉันอยู่ที่นี่ มาตั้งแต่เกิดแล้ว อยากจะถามอะไรฉัน ก็ถามมาตามตรงได้เลย อย่ามาทำตัวเป็นยอดนักสืบ
มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เธอยังปิดบังอะไรอยู่ เธอน่ะถ้าเป็นคนแปลกหน้า และจะเป็นแบบนั้น ตลอดไป คอยดูสิว่าครอบครัวนี้ ครอบครัวนี้จะยอมรับเธอได้ยังไงกัน คอยดูให้ดีนะรันโชต ว่าฉันจะทำยังไงต่อไป
นี่คาริสมา นี่มันอะไรกัน เธอรู้ทุกอย่าง เธอเข้าใจฉันดีใช่ไหม เธอเป็นเพื่อนรักของฉันนะ เข้าใจไหม
เพื่อนรักอย่างนั้นเหรอสิทธิ์พอกันทีอย่ามาเรียกความรักของฉันว่าเป็นแค่เพื่อนเลย ฉันผิดเองแหละ ที่เข้าใจผิดว่าเธอเป็นความรัก ฉันอยากจะใช้ชีวิตกับเธอ แต่ตั้งแต่เธอน่ะรู้จักกับอัลบ้า ฉันก็หมดความหมาย รู้เอาไว้ด้วยนะ ครอบครัวนี้ไม่มีทางยอมรับเธอ และมันก็จะไม่มีทางตลอดไปด้วย ไม่มีทาง
คาริสมา